อะไรครับ
วันนี้น้องจะไปไหนนะ
จะไปไหนนะกับยายแดง
ไปกินส้มตำ
กับยายแดงมาเหรอครับ กับใครครับ
ใช่ กับน้าโอ๋
กินส้มตำที่ไหน นิ่งๆ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แล้วก็ไปไหนต่อครับ
ไปอเมซอนแล้วทายนะครับวันนี้พี่เปาจะไปไหนพี่เปาบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว
มา
ไม่บอก
<laughs>
ทายนะ
อ่าโอเค
ทายนะผู้หญิงหรือผู้ชายจะถูกนะ
โอเคทายว่า
พี่เปาจะไปไหนผู้หญิงจะเป็นต้องเป็นสีชมพูนะระบายสีชมพูเป็นวงกลมมาก่อนแล้วค่อยพิมพ์ ว่าพี่เปาไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปชัยภูมิไปอะไร พิมพ์มานะผู้หญิงอะ
อ๋อ โอเค
ให้รอดผู้ชายก็ให้รอด
โอเค แล้วยังไงต่อครับนะ
บ๊ายบาย
แล้วให้ของรางวัลอะไรครับ
ส่งของเล่นมาให้พี่เปาแล้วพี่เปาจะให้เงิน 10,000 บาท
โอ้มั่วแล้วครับ เด็กน้อย มานี่มานี่มานี่ นี่ครับ เอาไปแล้วครับ ฝากกดติดตามเลยครับ
ช่อง BABY อั่งเปาทางเฟซบุ๊กและอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ
ไม่ใช่
และ YouTube
ดีๆช่องอะไรดีๆดีๆ
BABY อั่งเปาใต้นี้นะคะไปคอมเมนต์หาได้เลย BABY อั่งเปาเฟซบุ๊ก
และก็
ถูก
YouTube นะคะ วันนี้พี่เปาก็จะไปกินส้มตำกับยายแดงแล้วก็จะไปอเมซอนนะคะเพื่อนๆ กดติดตามพี่เปาอีกทีนะคะเอาบ๊ายบายดีๆบ๊ายบายสวัสดีครับยังไง สวัสดีครับ I love you นี่